สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้มาพ้อกันกับครัวบ้านๆของนางเย็นค่ะ
แซ่บอีหลี Channel ครับ
วันนี้เฮามาหยังแซ่บอีหลี
มากินก้อยเห็ดขมครับพี่น้อง
หลังจากที่เฮาไปเก็บมาแล้วเนาะ
ครับ
ไอ้หมู่ดอกงามๆก็ขายให้ ให้แฟนคลับนะคะ ส่วนดอกเถาๆเฮาก็เอามากินค่ะพี่น้องนี่
อันนี้เป็นเห็ดบานเนาะพี่น้อง ต้มแล้วครับ ก้อยแล้วเรียบร้อยแล้วครับ
วิธีต้มให้บ่ขมเดี๋ยวเย็นสิเอามาถิ่มลงไว้ใต้คลิปนะคะ พี่น้อง มาแซ่บๆนำกันนะคะ พี่น้อง เอาลุยเลยค่ะแซ่บอีหลี
มามาพี่น้อง มากินข้าวเหมือนกันครับ
อันนี้ข้าวแลงเนาะค่ะ
ข้าวแลงครับ
อยู่ทุ่งนา
ทายอยู่ทงไฮทงหน้าครับ
ค่ะ
เดี๋ยวพี่น้อง มา
อืม ค่ะ
คำแรกครับพี่น้อง ก้อยเห็ดขมครับ อืม
ขมปะไม่ขมนะ
บ่ขม มาได้พี่น้องมากินน้ำกัน
แต่มันจะไปขมตอนกินน้ำเลยตอนนี้มันไม่ขมค่ะ
อืม
ขมแต่แซ่บ ผักอันนี้แซ่บแซ่บก็พอ
เมนูหวานๆนะครับพี่น้อง แต่ว่าก็แซ่บครับ ช่วงนี้เห็ดก็ห่างแล้วครับพี่น้อง แต่รอเบิ่งฝนนะครับ ว่าเห็ดสิออกบ่ อืม
แต่มันสิขึ้นอีกรอบหนึ่งอยู่ค่ะ เห็นเพิ่นว่าให้นะ ก็สิเป็นเห็ดปวกอะค่ะ หึ
มา
ไง พูดเลยไง
เปรี้ยวหวาน
หวาน เข้ากันอยู่เด้อค่ะ แบบ อืม คือว่าสิชิมเบิ่งผัก
อืม หมู เพิ่นก็ว่าแซ่บคักจ้ะ อืม บ่ขมนะ
แม่นบ่
ครับ
แต่ว่าผักบ่ขมเลยอะ ผักหน้าหนาวเนาะ อากาศมันเย็นแล้วบ่ขม
ก้อยมาบักหลายเลยครับพี่น้อง มากินนำกันนะครับ
บางคนก็บ่ฮู้จักเลยค่ะว่ามันเป็นเห็ดอิหยังมันกินได้อีหลีบ่ <laughs> เพิ่นว่าเห็ดไตเบื่อ กินได้ค่ะ กินให้เบิ่งเลยค่ะเนี่ย
เขาทายพี่น้อง ก้อย เผ็ดเผ็ดเปรี้ยวๆเนาะครับ มันสิเข้ากันได้ได้พี่น้อง
เค็มตามด้วยนะคะ สามรส เค็มจังหน่อยหนึ่งค่ะพี่น้อง แซ่บ
กรอบปะ
ครับ เข้าอ่ะ
อืม
เอาเลย
ทางนี่ไอ้เพิ่นเกี่ยวข้าวปีหนึ่งสามสี่เที่ยเด้อพี่น้อง คันไทยก็คือมาทายจังซี่ก็คือเห็นมีข้าวเขียวตลอดครับ แป๊บเดียวเหงือเกี่ยวหรอก มันคือบ้านเฮาเนาะบ้านเฮามันเกี่ยวปีละเทื่อ อืมอืมจ้าพี่น้อง นี่สลัดแซ่บ
คำใหญ่ๆเลยค่ะพี่น้อง อืม
กรอบดีผัก
อืมหักปอปอปอ
ก้อยไม่หลายครับ
งามบ่
บักพริกดิดปาก
อืม
แดง ไอ้แดงปะ
อืม
แม่ไม่แดง
อืม สีบ่
แดงพริก
อ๋อมันจะเป็นบ่วงว่ะ
งาม
<laughs>
มันไปเห็ด
เดียวกันอะมากัด อิ่มเหรอ
ยิ้ม
อืมอร่อยอิ่มอ่ะ <laughs> อิ่มไป
อืม
ลาพี่ลาน้องไปก่อนนะคะ
อืม
สำหรับคลิปนี้พวกเขาสองคนก็ขอตัวลา เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนไปก่อนนะคะพี่น้องสวัสดีค่ะพบกันคลิปหน้าค่ะ
ก็ฝากอ่า เอฟ ซี นะครับกดไลค์กดแชร์ให้ครัวบ้านๆนางเย็นเนาะครับกับอ่าช่องแซ่บอีหลี Channel เนาะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปเนาะครับ
พบกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ
สวัสดี